ครับหลายๆงาน
เอามันนี่ฟิลเตอร์ป่ะนี่
หลายๆเอา บอครับ
สวัสดีค่ะ
โจ้หนาสดไปเลยเปย์อยู่แล้ว เฮ็ดเล็บแล้วหรอ
งาน
โอ้ ที่อยากแท้ วันนี้จะเล่าให้ฟัง วันนี้จะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวหนูกินข้าวก่อนได้ไหมคะพอดีหนูไลฟ์สดด้วยแป๊บนึง
ที่พี่ออกไปข้างนอกอ่ะ ไปรอนั่งรอกินก๋วยเตี๋ยวชั่วโมงนึง
ค่ะค่ะ
ไม่ได้กิน
ว่า
พี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่รออยู่ชั่วโมงนึง
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
ไม่ได้กิน
ไปข่อยตั้งแต่ข่อยมานั่งคือมีแต่คนมาจอดถ่ายรูปแต่ว่าตอนนี้คือข่อย
ข่อยก็เลยบ่ได้กินเลย
บ่ทันได้กินข้าว เซ็นทรัล
อยู่ใส่น่ะ
เซ็นทรัลค่ะ โอ้ยทำไมเขาชอบไประบอกแม่ลี
ว่า มันอยู่แฟรี่ หาบอกไปหาบอก
เจ้าเปิดประเด็น
ทำไม
เก่าเก่าพี่เก่ามาก
เจ้าก็สิมาว่าข่อยเก่าอีกดิบัดนี้
สมัยนั้นนะเนาะนั่งรถสายอะเนาะ
เซนโทซ่าแล้วก็แฟรี่พาซ่า เออไปกินพี่ไปชอบไปกินผัดไทยอยู่ที่แฟรี่นะแล้วมันก็จะมีผักอะไรนะ ผักแป้นบ้านเฮา
อ๋อขายกุ้ยช่าย
ผัก กุ้ยช่าย
สวัสดีค่ะใครยังไม่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะคะ
ครับ
อย่าลืมซื้อ
พรุ่งนี้เราก็จะได้ไปซ้อมแล้วตื่นเต้น ตื่นเต้นมองเด้งแบบว่าที่ร้อง มันจะออกไหม
เป็นกำลังใจให้พี่บอยด้วยนะคะพี่บอย
เปิดจีพีเอสแล้วลูก มันสิฮอดแล้วนี่ ใกล้ฮอดแจ้งน้องแฟนแล้ว เจ้าฮอดข่อยบ่ คือนอนข่อยบ่นี่ คือนอนกะเว้า
เจ้ายาวข้ามข่อยมาเบา เจ้าเป็นเจ้า
เอา คำ
ข่อยเป็นผู้ถามเจ้าว่าเจ้ากินหอดข่อยบ่กินหอดกับเว้า
เออ เออ
พี่ฮอด
พี่หยก
โยกส่
พี่หยกอยู่ตรงนั้นไหมส่งลิงก์ที่ขายบัตรไอ้นี่มาให้หน่อย
ง ลิงก์ที่ขายบัตรให้หน่อยเดี๋ยวพี่บอยจะปัก
เดี๋ยวส่งลิงก์มาในไลฟ์สดอ่ะ
ที่ถึงบรรยากาศเพิ่นจีบกันใหม่ๆเนาะ ลูกบานในซอยขายบัตร
ก็ทำแบบนี้แหละ เพราะว่าตอนนั้นมันก็ไม่ได้เจอกันแบบนี้แหละแล้วก็มันก็ไม่ค่อยได้ไปหากันด้วย
จอบร้อย
เวลาไปก็
ร้อยไปอ่ะ อุ้ยพี่ก๋วยเตี๋ยวมันน่ากินมากเลยหอยกินหอยจองอยู่ได้ง่ายหมดไม่กินนี่ยังสิ
พี่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว นอกจากก๋วยเตี๋ยวเราก็มีส้มตำใส่แคบหมู แต่กินแล้วก็เสียงแหบนะ
ตำใส่แคบหมู ถึงงานแล้วเหรอคะ
กำลังถึงแล้วครับ เดี๋ยวพี่ปักหมุดเองก็ได้
ใครเขิน นี่ไง
อ่า ป้าตรงครับว่า
อ๋อมันก็ต้องมีโมเมนต์แน่หรอเนาะ
มันเหมือนย่ามปีอยากอายกันแล้วล่ะพี่โน่ เอา
ทำไมหนูอ้วนจังเลยเนี่ย
ผมปักหมุดให้แล้วนะครับทุกท่านครับผมแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ เราจะมา สร้างพลัง ดีๆให้กับ
พรุ่งนี้จะได้เจอศิลปินรับเชิญค่ะ
คอนเสิร์ต พรุ่งนี้จะมีการซ้อมนะครับพี่ก็จะไปขึ้นเครื่องที่ขอนแก่น อันนี้เล่นแล้วก็คือจะไปที่ นู่นเลยใช่ไหม
ที่เขาเล่า
เจ้าสิไปงานจะมุ่งนี่ ปักหมุดแล้วนะครับทุกท่านครับผมกดไปเลยก็รีบเลยนะครับจริงๆแล้ว 6,200 คนเนี่ย ซื้อไปพี่น้องเอาไป แล้วไปเจอกัน มันเป็นวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ อีกอาทิตย์เดียวหนึ่งดิอีกสัปดาห์เป็นสัปดาห์หน้าเท่านั้นนะครับ
หนูตื่นเต้นมาก เพราะว่าสคริปต์2 วันมันไม่เหมือนกันเมื่อกี้หนูโทรไปแก้สคริปต์ เอา
เอาสคริปต์มีอย่างอีก
มันช่วงหนูมันไม่ได้ช่วงพี่
บอกไปในเด้อ
ไม่ก็รอเล่าให้ฟังพรุ่งนี้แหละเซอร์ไพรส์พอดี
ช่วง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พี่บอยเซอร์ไพรส์พี่บอย
อ๋อ ครับผม ทุกท่านครับ ก็อยากให้ทุกท่านไปเจอกันนะครับ ช่วงนี้คือรีบออกจากภาคนะครับ เพราะว่าคือตอนนี้น้ำท่วม น้ำ